สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับเข้ามาสู่คู่ที่ หก ของรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกันแล้วถือว่าโปรตุเกสนะครับเล่นยันเช้าเลยก็ว่าได้นะครับคู่นี้ต้องต่อเวลาเลยว่ากันถึงยิงจุดโทษเลยเป็นทางโปรตุเกสฝอยทองนะครับเข้ารอบไปได้สำเร็จดิโอโกคอสตาฮีโร่เซฟสามจุดโทษนะครับเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายต่อไปในการชนะสโลวีเนียไปได้นะครับส่วนรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างแล้วก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับเริ่มมาที่ สิบเอ็ด ตัวจริงกันก่อนฝั่งโปรตุเกสมาในระบบ สี่ สาม สาม หรือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ได้นะครับแล้วแต่จะมองเลยผู้รักษาประตูเป็นดิโอโกคอสตาของหลัง สี่ คนเปเป้จับคู่รูเบนดิอาสแบ็กซ้ายนูโน่เมนเดสแบ็กขวาเจาคันเซโลของกลาง สาม คนเจาปรินยากับวิตินยาเป็นกลางรับนะครับกลางรุกเป็นบรูโน่เฟรนันเดสปีกซ้ายราฟาเอลเลอาปีกขวาเบรนันโดซิลวาส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าคริสเตียโนโรนัลโดนะครับถือว่ากลับมาใช้ทีมชุดที่เต็มที่ที่สุดนะครับ full team เลยหลังจากที่นัดล่าสุดกับจอร์เจียเนี่ยไป rotation แล้วก็พ่ายแพ้มานะครับแต่ก็ถือว่าไม่ได้มีความหมายอะไรเพราะว่าการันตีการเข้ารอบอยู่แล้วนะครับส่วนทางฝั่งสโลวีเนียกันบ้างนะครับมาในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูแยนโอบลักของหลัง สี่ คนจาก้าไบโยจับคู่วานยาเดโกซิตแบ็กซ้ายยูเร่บาคูเวกแบ็กซ้ายแบ็กขวาแซนคานิซิกตรงกลาง สอง คนเป็นทีมี่เอสนิกจับคู่อดัมเซดินปีกซ้ายยานเมาก้าปีกขวาปีเตอร์สโตยานโนวิชส่วนข้างหน้า สอง คนเป็นเดวินเจเซตโกจับคู่อันเดรสโปรานะครับถือว่าทางเฮดโค้ชมาติอาสเค้กนะครับมีปัญหาในการจัดทีมแค่ตำแหน่งเดียวคือเอริกยันกาแบ็กซ้ายมีปัญหาในการโดนใบเหลืองคาดโทษครบโควต้านะครับติดโทษแบนเลยต้องส่งทางเบลคูเวกเบอร์สามนะครับเป็นแบ็กซ้ายตามตำแหน่งกันตัวสำรองลงเล่นแทนนะครับสำหรับรูปเกมในวันนี้นะครับในส่วนของครึ่งเวลาแรกเปิดมาเนี่ยต้องบอกว่าทางฝั่งโปรตุเกสมาได้อย่างดุดันเลยนะครับประมาณ สิบห้า นาทีแรกเนี่ยโปรตุเกสเกมรุกถือว่าจัดจ้านและมารัวๆเลยนะครับมาทั้งซ้ายขวามีโอกาสได้เลี้ยงกินตัว skill แต่ละคนเนี่ยได้ใช้เต็มที่เลยบูโน่ก็สร้างสรรค์เกมดีส่วนโอกาสจากโรนัลโดช่วงแรกเนี่ยก็มาเต็มเลยนะครับแต่พอ หลังจากพ้นช่วง สิบห้า นาทีแรกไปแล้วเนี่ยเกมก็ดูจะเริ่มตันๆมากขึ้นหลังจากที่สโลวีเนียตั้งหลักได้นะครับต้องบอกว่าพวกเขาวันนี้ก็ต้องมาเล่นตั้งรับอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ โดย พอเล่นไปเรื่อยแล้วเนี่ยก็ดูจะเหมือนว่าโอกาสเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้อยลงไปพอสมควรเลยนะครับโดยยังคงเป็นฝั่งโปรตุเกสเนี่ยได้ครองบอล มากกว่าอยู่นะครับโอกาสที่น่าสนใจในครึ่งแรกนะครับที่ผมคัดมาทั้งหมดเนี่ยจะมี สาม ครั้งนะครับเป็นของโปรตุเกสสองครั้งนะครับโรนัลโดยิงฟรีคิกนาทีสามสิบสามเลยคานิดเดียวนะครับแล้วก็จะมีเซตทางด้านของโรนัลโดอีกครั้งหนึ่งนะครับได้โขกจากลูกเปิดของคันเซโลนะครับลูกนี้เนี่ยยานโอบลักหรือว่าเซฟช่วยทีมไว้ได้นะครับส่วนทางฝั่งสโลวีเนียเนี่ยใช่ว่าพวกเขาจะรับอย่างเดียวนะครับเกมสวนกลับพวกเขาก็ทำได้ดีครึ่งแรกมีโอกาสจากเซตโก้ได้ยิงหนึ่งครั้งก่อนจบครึ่งแรกนะครับคอสตาประตูโปรตุเกสก็เซฟไว้ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งทำให้ครึ่งแรกนะครับจบลงไปด้วยเกมที่ค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะครับแม้จะไม่มีสกอร์เกิดขึ้นแต่ถือว่าเกมทั้งสองทีมเนี่ยแลกกันไปแลกกันมาค่อนข้างโอเคเลยนะครับส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับต้องบอกว่าเป็นครึ่งที่ค่อนข้างจะจืดลงไปกว่าครึ่งแรกพอสมควรเลยจากการที่ทางฝั่งโปรตุเกสนะครับพยายามจะเจาะแบบเดิมแต่ก็ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยดูจะหมดมุกไปเรื่อยๆนะครับจากการที่ดูเกมบุกเนี่ยไม่ค่อยหลากหลายอะไรแล้วสโลวีเนียเหมือนตั้งหลักได้แล้วจากครึ่งแรกนะครับก็ดูจะรับได้ดีโดยการเปลี่ยนตัวของมาร์ติเนสลงมาเนี่ยก็ เป็นการแก้เพื่อแลกมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้ช่วยยกระดับอะไรสักเท่าไหร่นักนะครับมีดิโอโกโชตาลงมาหมากแรกแทนวิตินยาปรับเป็น สี่ สี่ สอง นะครับโดยโจต้าเล่นหน้าคู่กับโรนัลโดเลยแล้วก็ปริญญาคู่บูโน่ในตรงกลางไปนะครับส่วนอีกหนึ่งจุดเนี่ยคือคอนไซเซานะครับลงมาแทนราฟาเอลเลอาที่เริ่มที่จะเงียบๆจากในเกมไปนะครับหลังที่ครึ่งแรกเนี่ยยังพอมีบทบาทอยู่บ้างซึ่งก็ไม่ได้ยกระดับเช่นกันนะครับส่วนทางฝั่งสโลวีเนียเนี่ยต้องบอกว่าในเกมพวกเขา เก้าสิบ นาทีเนี่ยมีติดใบเหลืองจากข้างหลังเนี่ยอยู่สองคนนะครับคือทางกองหลังตัวฝั่งขวาแล้วก็แบ็คขวาแต่ต้องชื่นชมเลยว่าพวกเขาเกมรับวันนี้เนี่ยนอกจากเล่นได้ดีแล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวไว้ได้ดีนะครับจากที่ผมคิดไว้ตอนแรกเนี่ยคือพอกองหลังโดนใบเหลืองเนี่ยอาจจะทำให้โปรตุเกสเล่นได้ง่ายขึ้นหรือไม่นะครับเพราะว่าแบบถ้า skill เยอะอย่างเงี้ยทางสโลวีเนียน่าจะยุบนะครับแต่ไม่ใช่อย่างนั้นเลยแม้ว่าจะโดนเหลืองไปแล้วแต่พวกเขาก็ยังคงโอเคอยู่แล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวไว้ได้ดีมากๆเลยในแต่ละคนนะครับส่วนตัวสำรองที่ลงมาของพวกเขานะครับในเวลา เก้าสิบ นาทีเนี่ยลงมาสามคนนะครับก็ถือว่าโอเคด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าไม่ทำให้ทีม drop ลงเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จแล้วสำหรับทีมรองนะครับ มีทางสตันโควิชนะครับเซล่าแล้วก็เวอร์บิชลงมาแทน เมาก้านะครับสปอร่าแล้วก็สโตยานโนวิชถือว่าเป็นการส่งลงมาตามตำแหน่งทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งถือว่า ในช่วง เก้าสิบ นาทีเนี่ยทำอะไรกันไม่ได้นะครับทางโปรตุเกสเนี่ยต้องบอกว่าเล่นไปเล่นมาเนี่ยมีจังหวะที่สโลวีเนียนะ บุกเพลินๆทางโปรตุเกสบุกเพลินๆเนี่ยโดนสวนมาเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังรอดพ้นไปนะครับก็เลยถือว่าครึ่งหลังเนี่ยโอกาสยิงมีคนละ มีสองครั้งเท่านั้นเองที่ผมคัดมาแล้วถือว่าได้น้ำได้เนื้อนะครับจากโดยิงฟรีคิกอีกหนึ่งครั้งแล้วก็โดยังคงได้ยิงในช่วงท้ายเกมนะครับเป็นจากจังหวะที่โจต้าจ่ายมาแต่ก็ยังไม่ผ่านเซฟของโอบักนะครับรวมครึ่งในช่วง เก้าสิบ นาทีเนี่ยเซฟไปทั้งหมด สาม ครั้งเน้นๆนะครับหรือว่าจบใน เก้าสิบ นาทีนะครับกินกันไม่ลงต้องไปว่ากันถึงการต่อเวลาพิเศษนะครับ ซึ่งในการต่อเวลาพิเศษเนี่ยถือว่ามีช็อตดราม่าเกิดขึ้นเลยนะครับถือว่าเป็น ซีนที่บอกว่าใน เก้าสิบ นาทีเนี่ยอาจจะดูเริ่ม drop มาแล้วนะครับในช่วงท้ายๆครึ่งเวลาหลังเนี่ยแต่จุดสำคัญเลยนะครับคือนาทีที่หนึ่งร้อยสองเนี่ยในในการต่อเวลาเนี่ยมีจังหวะที่โชต้าตัวสำรองนี่แหละครับได้ลากตะลุยเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับแล้วเป็นเดอร์โกซิชนะครับที่ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างดีเลยนะครับกองหลังหัวล้านของสโลวีเนียทั้งเกมแต่มาพลาดช็อตนี้จริงๆนะครับเพราะว่าไปเอาโชต้าไม่อยู่แล้วก็ต้องดึงร่วงลงไปซึ่งอยู่ในกรอบเขตโทษเรียบร้อยนะครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินก็ชี้เป็นจุดโทษแบบไม่ต้องสืบนะครับ แล้วคนยิงจุดโทษไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับแล้วก็น่าจะคาดเดากันไม่ยากเนื่องจากว่าคนยิงเนี่ยก็คืออยู่ในสนามอยู่แล้วนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับเป็นคนที่ถือบอลในจังหวะนี้แล้วตั้งยิงปุ๊บสถิติถือว่าสิบสามครั้งก่อนหน้านี้มีขึ้นมาไม่เคยพลาดเลยนะครับแต่ลูกนี้เนี่ยเหลือจะเชื่อนะครับว่าโรนัลโดยิงไม่เข้านะครับแยนโอบลักหรือว่ายังเซฟเอาไว้ได้โดยพุ่งไปถูกทางและได้สะใจแบบสุดๆเลยนะครับในจังหวะนั้นส่วนโรนัลโดหลังยิงไม่เข้าเนี่ยก็จะบอกว่าเต็มไปด้วยความผิดพลั้งนะครับออกจากทางสีหน้าของเขาเลยแล้วก็พอเป่าหมดครึ่งเวลาแรกของการต่อเวลาเนี่ยเขาถึงกับขั้นหลั่งน้ำตาออกมาเลยนะครับเป็นช็อตที่เราไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะครับในเวลาขนาดนี้เนี่ยโรนัลโดปกติจะมุ่งมั่นต่อแล้วก็จะกระตุ้นเพื่อนด้วยซ้ำนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเขาถึงขั้นร้องไห้เลยแล้วต้องเพื่อนๆเนี่ยมาให้กำลังใจกันต่อเนื่องเลยนะครับวันนี้เนี่ย ต้องบอกว่า passion กับทีมชาติเขาเนี่ยก็ยังสุดยอดเหมือนเดิมนะครับก็แต่ในหลายๆจังหวะเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาก็น่าจะแบ่งคนอื่นยิงบ้างนะครับแบบฟรีคิกอะไรเงี้ยในเกมเก้าสิบนาทีเนี่ยความจริงโอกาสมีมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับคือที่ใกล้เคียงเนี่ยเป็นครั้งเดียวแต่นอกนั้นเนี่ยประมาณ สี่ห้า ครั้งที่เขาได้ยิงฟรีคิกแต่ไปไหนไม่รู้นะครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ได้ในแง่ของ mentality ขวัญกำลังใจจริงแต่พอแบบจังหวะที่รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเหมือนในช่วงท้ายๆเกมนะครับก็เป็นเหมือนข้อเสียหนึ่งไปนะครับสำหรับโรนัลโดแต่มีไว้ย่อม ก็ต้องบริหารให้ดีนะครับว่าจะดีหรือไม่ดีซึ่ง วันนี้เนี่ยสุดท้ายมันออกมาดีนะครับในช่วงท้ายเดี๋ยวผมไปลงรายละเอียดเพิ่มว่ามันเป็นอย่างไรนะครับก็หลังจากนั้นนะครับเกมก็พอมาต่อในครึ่งหลังของการต่อเวลาพิเศษเนี่ยก็มีจังหวะที่ถือว่าได้เสียวกันเนี่ยนะก็เป็นฝั่งละหมัดนะครับโดยโปรตุเกสเนี่ยมีโอกาสได้โขกจากปริญญายันอุบลักก็ยังคงเหนียวอย่างต่อเนื่องนะครับในเกมวันนี้จับเซฟที่ห้าไปส่วนทางโปรตุเกสเนี่ยเปเป้นะครับเกือบจะแจกโชคนะครับแล้วก็เกือบร่วงแบบ ช็อกแฟนบอลไปแล้วนะครับเพราะว่าเปเป้ในช่วงท้ายนี่ดูแข้งขาอ่อนแบบสุดๆนะครับด้วยวัยสี่สิบปีของเขาไปจ่ายพลาดนะครับโดนเซตโก้ในฉกไปยิงเกือบงานเข้าเลยนะครับแต่ดีที่มีปราการหลังผู้รักษาประตูอย่างดิโอโก้คอสตานะครับช่วยเซฟแบกเขาไว้ได้อยู่นะครับก็เป็นเซฟที่ถือว่าสำคัญอารมณ์ประมาณอิมิเนโนมาติเนสเซฟ ลูกยิงของรองเดาโคโลมัวนี่ตอนบอลโลกของฝรั่งเศสไว้ประมาณนั้นเลยก็ว่าได้นะครับในช็อตนี้เพราะว่าหลังจบ ซึ่งเสียงนกหวีดหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเต็มแล้วเนี่ยก็ยังคงไม่รู้ผลกันอยู่ดีนะครับต้องไปว่าถึงการดวลจุดโทษนะครับซึ่ง ที่ผมจะนำมาขยายความเพิ่มเนี่ยก็คือคนยิงจุดโทษทั้งสามคนของทั้งสองทีมนะครับโปรตุเกสเนี่ยมีโรนัลโดนะครับโดยถือว่าเนี่ยได้ประโยชน์ก็ตรงนี้แหละครับที่ถ้ายื้อมาถึงจุดโทษในโรนัลโดการเปอร์เซ็นต์ยิงจุดโทษเนี่ยถึงจะพลาดลูกนั้นไปแต่ถ้าเป็นคนอื่นๆเนี่ยสภาพจิตใจเขาอาจจะไม่นิ่งแล้วมายิงแบบโรนัลโดก็ได้นะครับแต่เนี่ยโรนัลโดเลือกยิงเป็นคนแรกเลยแต่ใน การยิงเนี่ยคือสโลวีเนียมันฝ่ายได้ยิงก่อนนะครับซึ่งคนที่ยิงก่อนเนี่ยสโลวีเนีย แต่ว่าไม่เข้านะครับโดยผมพูดเป็นสรุปองค์รวมเลยแล้วกันนะครับก็คือโจซิปอิลิซิตนะครับคนแรกยูเร่เบลโคเวตนะครับแล้วก็เบนจามินเวอร์บิตทั้งสามคนของสโลวีเนียยิงไม่เข้าทั้งหมดเลยโดยเป็นดิโอโกคอสตาผู้รักษาประตูของโปรตุเกสนะครับจัดไปสามเซฟแบบพุ่งไปถูกทางทั้งหมดเลยนะครับถือว่าเป็นฮีโร่ของวันนี้แบบไม่ต้องสืบเลยส่วนทางฝั่งโปรตุเกสนะครับก็เอาคนที่ถือว่าชัวร์ๆมายิงกันหมดเลยนะครับโรนัลโดคนแรกที่บอกไปก็แน่นอนนะครับหลังพลาดลูกนั้นไปก็ลูกนี้แก้มือแล้วก็ขอโทษแฟนๆไปนะครับจากภาษากายที่เขาออกมาส่วนบูโน่เนี่ยก็ตัวยิงอยู่แล้วคนที่สองไม่พลาดและคนที่สามนะครับแบร์นาโดซิลวาตอนแรกผมก็อาจจะหวั่นๆหน่อยนะครับจากจังหวะที่ เคยยิงกับมาดริดแล้วปาเนนก้าไปแล้วโดนลูนินเซฟนะครับแต่ลูกนี้ต้องบอกว่าเขาไม่เล่นแบบนั้นแล้วนะครับยิงเข้ามุมเลยก็เป็นนั้นว่าจบลูกนี้โปรตุเกสก็ยิงด้วยความมั่นใจทุกคนเข้ารอบไปนะครับถือว่าชนะสุดโทษแบบสวยงามนะครับ สามศูนย์ แม้ในเกมจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ถือว่าทำได้ตามเป้าพวกเขาไปนะครับโดยสรุปสิ่งที่เห็นเกมวันนี้นะครับผมมองว่า เป็นเกมที่เล่นได้โอเคทั้งสองทีมเลยนะครับผมว่ามาดีกันทั้งคู่เลยแต่วันนี้เนี่ย ทางฝั่งโปรตุเกสนะถ้าพูดถึงช็อตที่น่าผิดหวังหน่อยๆก็คือการเปลี่ยนตัวแก้เกมของทางมาร์ติเนสนะครับที่ต้องบอกว่ากายในตัวที่ลงมาเนี่ยผมว่าค่อนข้างเห็นด้วยนะครับแต่แบบบางจุดก็ไม่เห็นด้วยแบบคอนไซเซานะครับอ่ะอาจจะให้เขาลงเนื่องจากว่ายิงประตูในนัดแรกที่เจอกับเช็คมานะครับแต่ถ้าพูดถึงบทบาทที่ลงมาแล้วสร้างความแตกต่างเนี่ยก็ดูค่อนข้างที่จะไม่ยกระดับเท่าไหร่นะครับแต่โชต้าเนี่ยโอเคเลยลงมาวันนี้เรียกจุดโทษแล้วก็ช่วยแบบเชื่อมเกมอะไรเงี้ยมีตัวเลือกหลากหลายดีนะครับ มันเป็นจุดประมาณนี้ไปที่รู้สึกว่าด้อยหน่อยนะครับแล้วก็ ในช็อตที่ในเกมเนี่ยแท็กติกน่าจะแบบบุกกดได้หลากหลายกว่านี้นะครับวันนี้เนี่ยคือเป็นเน้นปีกสองข้างแล้วก็เปิดเยอะไปหน่อยนะครับน่าจะมีบอลแนวลึกจากบูโน่ที่วันนี้ต้องบอกว่าฟิล์มคืนที่น้อยก็อาจจะเข้าใจได้นะครับแต่น่าจะมีแนวลึกอะไรเงี้ยมากกว่านี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ไปนะครับในจุดด้อยที่มีโปรตุเกสแต่จุดเด่นๆเนี่ยก็ยังคงมีพอสมควรอยู่นะครับก็คือแบบ ความ mentality ของโรนัลโดอย่างเงี้ยยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับแม้ว่าสภาพร่างกายเนี่ยอาจจะมีโรยไปบ้างแล้วในช่วงท้ายเกมนะครับแต่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าการเก็บไว้จนถึงช่วงยิงจุดโทษเนี่ยก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของมาร์ติเนสนะครับก็ถือว่าผลลัพธ์ออกมาได้อยู่ก็ไปต่อนะครับโดยรอบหน้าเนี่ยอาจเจอของแข็งหน่อยฝรั่งเศสนะครับทีนี้ได้วัดกันเต็มๆเลยนะครับกลิ่นของโค้ชระหว่างเดชองกับโรเบโตมาร์ติเนสนะครับเพราะว่าเดชองนั้นก็ถือว่าเป็นฝีมือเขาล้วนๆเลยนะครับทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยที่ฝรั่งเศสยังไม่มาแต่ก็ผ่านมาถึงรอบนี้ได้เนี่ยการเปลี่ยนตัวแก้เกมของเขาอย่างในนัดที่ผ่านมาเพิ่งทำไปสดๆร้อนๆเลยเนี่ยจากคลิปถ้าใครไม่ฟังก็ไปดูได้นะครับก็คือมูรานี่ลงมาแล้วก็ยิง โดยเนี่ยเดี๋ยวหน้ามันแน่นอนนะครับไม่แพ้คู่สเปนกับเยอรมนีนี่คู่เลยนะครับถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ที่มาตามนัดทั้งสองทีมเลยนะครับส่วนทางฝั่งสโลวีเนียวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า น่าเสียดายแทนพวกเขาเหมือนกันนะครับใน part เกมรับเนี่ยเล่นกันได้ยอดเยี่ยมมากๆส่วนเกมรุกเนี่ยถ้าถามว่ามีจังหวะที่น่าเสียดายไหมในวันนี้ก็มีเช่นกันนะครับคือเบนจามินเซตโก้เนี่ยมีโอกาสค่อนข้างที่จะเยอะกว่าเพื่อนนะครับในการจะลงไปแล้วก็ปิดสกอร์ประมาณ สองสาม ครั้งเน้นๆแต่ทำไม่ได้นะครับโดนคอสตาเซฟไว้ได้แล้วนั่นกลายเป็นการไปเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้รักษาประตูของเขาไป เลยนะครับก็เลยเรียบร้อยนะครับตกรอบไปแต่ก็เป็นการเข้ามารอบน็อกเอาท์ครั้งแรกพวกเขาแล้วน่าจะลึกที่สุดแล้วนะครับจากประวัติก็ถือว่าโอเคนะครับมาได้ขนาดนี้แพ้ก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีนะครับก็ไปว่ากันสมัยหน้าก็น่าจะมีแบบเซตโก้ที่มีประสบการณ์เติมมามากกว่านี้นะครับก็น่าจะได้ลุ้นกันยาวๆนะครับสำหรับทีมชุดนี้ดูอนาคตดีใช้ได้เลยนะครับส่วน Man of the Match วันนี้นะครับก็เลือกหนึ่งคนเนาะผมไม่ต้องสืบนะครับดิโอโก้คอสตาแน่นอนผู้รักษาประตูจัดไปทั้งเซฟในเกมที่สำคัญแล้วก็เซฟจุดโทษนะครับก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับในการคุยหลังเกมคู่นี้นะครับส่วนพรุ่งนี้นะครับก็จะมี ทางเนเธอร์แลนด์นะครับที่เป็นยักษ์ใหญ่อีกหนึ่งทีมนะครับที่ผมน่าจะทำหนึ่งคู่แน่ๆนะครับส่วนทางออสเตรียเนี่ยดูสภาพร่างกายอีกทีนึงก่อนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวก็มาเจอกันนะครับคุยหลังเกมเนเธอร์แลนด์ประมาณที่ เที่ยงคืนนะครับถ้าบอลจบน่าจะประมาณนั้นไม่มีต่อเวลา นะครับส่วนการคุยหลังเกมคู่นี้ขอจบเป็นที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจบคลิปนะครับถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็ถือว่าเช้าเลยทีเดียวนะครับจบคลิปนี้ตีห้าพอดีตาม เราไม่อยากดูต่อเวลาก็ได้ดูและถึงจุดโทษก็ไม่อยากได้อะไรขอถึงสิ่งนั้นจริงๆนะครับตามนั้นไปถือว่าอ่ะคลิปนี้เวลาหมดเวลานะครับแยกย้ายกันไปนอนก็ไว้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ